สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของคุณครูอริสาจำปลังนะคะ ในทุกๆปี วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้บทเรียนกันนั้น ในวันนี้คุณครูก็มีวิดีโอ ให้ความรู้เกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาติ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ รักชาติไทยมารักภาษาไทยกันนะคะ
ความรู้เกี่ยวกับวันภาษาไทย คนไทยมีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม อักษรไทยมีพยัญชนะทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบเอ็ด เสียง มีสระ ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง มีวรรณยุกต์ ห้า เสียง คือ สามัญ เอก โท ตรี จัตวา ภาษาไทยนั้นถูกดัดแปลงมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต คนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติมามากกว่า เจ็ดร้อย ปี วันภาษาไทยแห่งชาติคือวันที่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในด้านภาษาไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเปิดการอภิปรายในหัวข้อปัญหาการใช้คำไทย ณ ห้องประชุมคณะอักษรศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เห็นชอบประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ
เราไปเรียนรู้บทเรียนกันเลยนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนบทเรียนนี้จบแล้ว นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายหลักการอ่านคำที่มีตัวการันต์และความหมายของคำในบทเรียนได้ นักเรียนจะต้องอ่านคำที่มีตัวการันต์และเขียนอธิบายความหมายของคำในบทเรียนได้ถูกต้อง และนักเรียนจะต้องสามารถบอกประโยชน์ของคำที่มีตัวการันต์และการเข้าใจความหมายของคำในบทเรียนได้ เรามาช่วยกันจัดกลุ่มคำต่อไปนี้ตามความเข้าใจของนักเรียน พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลในการจัดด้วยนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เยาวมาน เพริศ ผันผาย ภิรมย์ กันดาร มน ยาตรา และไพรสณฑ์นะคะ เรามาช่วยกันจัดกลุ่มกันเลยค่ะ ตามที่คุณครูให้นักเรียนได้จัดกลุ่มคำ นักเรียนก็จัดกลุ่มคำออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ คำที่มีตัวการันต์ และคำที่ไม่มีตัวการันต์ คำที่มีตัวการันต์คือ เยาวมาน ภิรมย์ มน ไพรสณฑ์ ส่วนกลุ่มคำที่ไม่มีตัวการันต์ก็คือ กันดาร เพริศ ยาตรา ผันผายค่ะ ฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้คำที่มีตัวการันต์กันค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนมักจะเข้าใจผิดว่าทันตคาตกับตัวการันต์เป็นสิ่งเดียวกัน แต่ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าทันตคาตกับตัวการันต์ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ เราไปเรียนรู้ความหมายพร้อมกันเลยค่ะ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายทันตคาตไม่เรียกว่าการันนะคะ การันไม่เท่ากับทันตคาต นักเรียนมาดูคำว่ารักเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวสีเขียว ตัวนี้เราเรียกว่าไม้ทันตคาต ส่วนสบฤษีเราเรียกว่าตัวการันต์ คำว่าทันตคาตเป็นชื่อเครื่องหมายสำหรับค่าอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนะคะ และตัวการันต์เป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งมีไม้ทันตคาตกำกับไว้ อย่างเช่นคำว่ารักนี้นะคะ สบฤษีไม่ออกเสียง เพราะมีทันตคาตกำกับไว้ค่ะคำที่มีตัวการันต์ ตัวการันต์คือพยัญชนะ หรือพยัญชนะที่มีสระประกอบ และมีเครื่องหมายทันตคาตอยู่ข้างบน เช่น องค์ ก๊อบ จันทร์ กษัตริย์ บริสุทธิ์ พระลักษณ์ เป็นต้นค่ะ หน้าที่ของทันตคาตมีดังนี้ค่ะ ใช้ค่าเสียงของพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ตัว เมื่อใส่ทันตคาตแล้วไม่ต้องออกเสียงพยัญชนะหรือสระนั้น การอ่านคำที่มีตัวการันต์จะไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะหรือพยัญชนะที่มีสระประกอบนั้นด้วยนะคะ เรามาอ่านเปรียบเทียบคำที่มีไม้ทันตคาตกำกับ ซึ่งก็จะกลายเป็นตัวการันต์ และคำที่ไม่มีไม้ทันตคาตกำกับกันนะคะ จัน อ่านว่าจัน คำว่าจันทอทหารกับรอเรือเราไม่ออกเสียงนะคะ เพราะว่าทอทหารกับรอเรือเป็นตัวการันต์ มีไม้ทันตคาตกำกับไว้ด้านบนค่ะ จันทร อ่านว่า จันทร คำคำนี้ไม่มีตัวการันต์นะคะ ทอทหารกับรอเรือ ไม่มีไม้ทันตคาตกำกับไว้ด้านบน เพราะฉะนั้นคำคำนี้เราจะอ่านออกเสียงครบทุกตัวอักษรเลยค่ะ ราด อ่านว่าราด คำนี้ดอชฎากับรอเรือเป็นตัวการันต์ เราจะไม่ออกเสียงนะคะ ราษฎร คำนี้ไม่มีไม้ทันตคาตกำกับไว้บนตัวอักษรตัวไหนเลย เพราะฉะนั้นดอชฎากับรอเรือเราก็ต้องอ่านออกเสียง คำว่าราษฎรเราอ่านออกเสียงครบทุกตัวอักษรเลยนะคะ ราษฎรอ่านว่า ราษฎร พัน อ่านว่า พัน คำนี้ ทอทงสระอุ มีทันตคาตกำกับไว้ด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกเสียง อ่านออกเสียงเฉพาะคำว่า พัน เท่านั้น ต่อไปคำว่าพันธุกรรม อ่านว่า พันธุกรรม ทอทงสระอุในคำคำนี้ ให้เราอ่านออกเสียงนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นตัวการันต์ ไม่มีทันตคาตกำกับไว้ด้านบนค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำตามจำนวนตัวการันต์กันนะคะ คำที่มีตัวการันต์ตัวเดียว เช่น กัน อ่านว่ากัน คำนี้มีปอปลาเป็นตัวการันต์ค่ะ เคราะห์ อ่านว่าเคราะห์ คำว่าเคราะห์ หอหีบไม่ออกเสียงเป็นตัวการันต์นะคะ เกณฑ์ อ่านว่าเกณฑ์ คำคำนี้ มีโทมนโทเป็นตัวการันต์ ไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไปเป็นคำที่มีตัวการันต์สองตัว เช่น การ อ่านว่าการ คำว่าการมีตัวการันต์สองตัวนะคะ อักษรที่ไม่ออกเสียงก็คือ จอจาน และนอหนูค่ะ พัก อ่านว่าพัก คำว่าพักมีตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ก็คือ ตอเต่ากับรอเรือนะคะ พระอินทร์ อ่านว่า พระอินทร์ คำคำนี้มีทอทหารกับรอเรือเป็นตัวการัน เราไม่ออกเสียงนะคะ ต่อไปเป็นคำที่มีตัวการันต์สามตัว เช่น พระลักษณ์ อ่านว่า พระลักษณ์ คำคำนี้เราออกเสียงเพียง คำว่าพระลักษณ์แค่นี้นะคะ สบฤษี มอม้า นอนีน เราไม่ออกเสียง ตัวอักษรทั้งสามตัวนี้เป็นตัวการันต์ค่ะ ต่อไปเป็นตัวการันต์ที่มีสระประกอบอยู่ด้วย เช่น คำว่าสุขสาร อ่านว่าสุขสาร คำคำนี้มีตอเต่าสระอิเป็นตัวการัน เราไม่อ่านออกเสียงว่าตินะคะ บริสุทธิ์ อ่านว่าบริสุทธิ์ คำคำนี้มีทอทงสระอิเป็นตัวการันค่ะ ไม่อ่านออกเสียงว่าทินะคะ ต่อไป ชลาสิน อ่านว่าชะลาสิน คำคำนี้มีทอทงสระอุเป็นตัวการัน เราจะไม่อ่านออกเสียงคำว่าทุ คำนี้นะคะ รังสิมัน อ่านว่ารังสิมัน คำคำนี้มีตอเต่าสระอุเป็นตัวการัน เราจะไม่ออกเสียงคำนี้ค่ะ สวามิภักดิ์ อ่านว่าสวามิภักดิ์ คำคำนี้มีดอเด็กสระอิเป็นตัวการันนะคะ เราจะไม่ออกเสียงว่าดินะคะนักเรียน เราไปอ่านคำในวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังกันนะคะ โดยนักเรียนอ่านได้จากหนังสือวรรณคดีลำนำ เราไปดูกันสิคะ ว่าวรรณคดีเรื่องนี้มีคำยากอะไรบ้าง มีคำว่า กล กองกูล กัลยา กำดัด กิจจา กินนอน เกต กัน เกษม เปรมปรี เกษมสาร เคร่งขรึม จรลี จังทาน จุติ จู่ลู่ เจรจา ชนนี ตระหนก ทรงครรภ์ ทรงสกล เทพบุตร นิทรา บิตุรงค์ บุญญาธิการ ประสูติ ปรากฏ พนาลัย ต่อไปเรามาเขียนคำอ่านคำที่มีตัวการันต์จากคำศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องกันนะคะ ม้วยมอน อ่านว่า ม้วยมอน ไพรศิลป์ อ่านว่า ไพรศิลป์ เกษมสาร อ่านว่า กะเสมสาร ภิรมย์ อ่านว่า ภิรมย์ เปรมปรี อ่านว่า เปรมปรี หน้านี้จะเป็นตัวอย่างกลอนบทละครจากเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ เหมือนแม่ฆ่าลูกให้ม้วยมอน มารดอนไม่รักแต่สักนิด พระแม่ต่อยสังดั่งชีวิต จะชมชิดลูกนี้สักกี่วัน ค่ะ ในกลอนบทละครบทนี้ มีคำที่มีตัวการันอยู่สองคำด้วยกันนะคะ ก็คือคำว่าม้วยมอนและคำว่าสังค่ะ เรามาจับคู่คำที่มีตัวการันต์กับความหมายให้ถูกต้องกันนะคะ คำว่าม้วยมอน แปลว่าอะไรคะนักเรียน มีความหมายว่าตายค่ะ ต่อไป คำว่าไพรศิลป์ มีความหมายว่าแนวป่า อีกคำนะคะ คำว่าเกษมสาร มีความหมายว่า สุขสำราญ ชื่นชมยินดี ต่อไปคำว่าภิรมย์ มีความหมาย รื่นเริง ยินดียิ่ง และสุดท้ายคำว่าเปรมปรี มีความหมายว่า ปลื้มใจ อิ่มอกอิ่มใจ ยินดี ซึ่งทั้งห้าคำนี้ ก็เป็นคำศัพท์ที่ได้มาจาก กลอนบทละครเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ เรามาสรุปบทเรียน คำที่มีตัวการันต์กันนะคะ คำที่มีตัวการันต์คือคำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะ ที่มีไม้ทันตคาตกำกับอยู่ข้างบน ซึ่งมีอยู่สี่แบบ หนึ่ง ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะตัวเดียว สอง ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะสองตัว สาม ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะสามตัว และ สี่ ตัวการันต์ที่เป็นพยัญชนะและสระค่ะ ใบงานง่ายๆมาแล้วค่ะ เรามาดูใบงานที่หนึ่งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบงานนี้ เรื่องตัวการันต์ ให้นักเรียนกาเครื่องหมายถูก หน้าคำที่เขียนถูก และกาเครื่องหมายผิด หน้าคำที่เขียนผิดนะคะ ต่อไปใบงานที่สอง ให้นักเรียนเติมตัวการันต์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดสิบข้อด้วยกันนะคะ ใบงานสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นใบงานที่ฝึกการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า อนุญาต อ่านว่า อนุญาต เจอกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ